สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับน้องอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ เป็นโชว์รูมที่มียอดขายอันดับ1ถึง5ปีซ้อนเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีรถนะคะ Ford Ranger รุ่นด้านหลังของน้องนี่เลยนะคะ เป็นหัวเดี่ยว 4 Wheel ของเรานั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวเขานะคะอยู่ที่ 652,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนแรงม้านะคะให้ถึง 160 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็แรงบิดให้ถึง 385 นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะคะ เรามาชมกันเลยนะคะว่าออปชันและก็ชุดแต่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะน้อง แต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าไปบ้างนะคะ มาชมกันใกล้ๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ อย่างแรกที่ยังเห็นกันเป็นกระจังหน้าน้องๆก็เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าตะแกรงนะคะ เป็นตะแกรงรังผึ้งนะคะ มาพร้อมกับอักษร FORD นะคะ เป็นฟอนต์อักษร มิตินะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยนะ ว่าอยากได้เป็นสีอะไรก็สามารถแจ้งน้องมาได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ เราก็ทำเป็นครอบกันชนด้านหน้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้ดุดันของกระจังหน้าของเราไปอีก นะคะ ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ รุ่น นี้จะไม่มีมาให้นะ แต่ว่าตรงนี้คือติดเพิ่มนะคะนี่คือจะแจ้งก่อนเนาะว่าตรงไหนเราติดเพิ่มให้นะคะ เราก็จะแจ้งไปเลยนะคะ ถัดมาค่ะด้านบนเนาะสกู๊ป เราก็ใส่เป็นสกู๊ปหน้าทรงแรดไปให้กับลูกค้านะคะ เป็นสกู๊ป แรดขนาดใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นสี two-tone นะคะ คือเป็นสีตัวเดียวกันกับสีรถแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ถัดมาค่ะ ตรงไฟนะคะนี่เลยนะคะไฮไลท์ของเราเลยนะคะสำหรับไฟมัสแตงแบบเต็มระบบเลยนะคะ มาพร้อมกับครีบ3ครีบไฟ daylight วิ่งตอนกลางวันนะคะ แล้วก็ไฟลูกแก้วตรงนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าคนไหนนะคะ อยากอัปเกรดไฟหน้านะคะ ก็สามารถแจ้งน้องมาได้เลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าคนไหนนะคะ อยากได้แบบเดิมๆก็แจ้งกันได้นะคะ ส่วนคิ้วซุ้มล้อค่ะ น้องก็เปลี่ยนไปให้กับคุณลูกค้านะคะ ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ติดเพิ่มนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นคิ้วซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบปักหมุด ตรงนี้เราแบบปักหมุดหลอกนะคะ ไม่ได้ปักไปในตัวรถนะคะ ส่วนแม็กยางนะคะ น้องก็ใส่ไปให้กับคุณลูกค้านะคะ ดอกยางคือแบบ โหดดุมากเลยนะคะ น้องก็ใส่เป็นยางของ Maxxis MT เป็นของ Big Horn นะคะ ตรงนี้นะคะลายแม็กตรงนี้ก็คือยอดฮิตมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ใส่กันเยอะมากเลยนะคะ นี่ด้านข้างของเรานะคะ ครอบแก้มก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ 2.2 ก็คือเครื่องยนต์ของเขานั่นเองนะคะ เกียร์ 6 สปีดนะคะ ส่วนบันไดค่ะ ตรงนี้ติดเพิ่มไปให้กับคุณลูกค้านะคะ เพราะว่ารถของเรานะคะเป็นรถยกสูงนะคะ น้องก็ติดเพิ่มไปให้กับคุณลูกค้านะคะ เพื่อ เพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นรถนะคะ ส่วนเบ้ารองค่ะ ตรงนี้ก็ติดเพิ่มเหมือนกันค่ะกันรอยเล็บขีดข่วนนะคะ ถัดมานะคะ ด้านหลังค่ะ ที่ครอบนะคะ เราจะ ไม่ครอบไม่ได้เลยนะคะสำหรับที่ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ จะครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายแล้วก็ต้องครอบให้หมดนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วน roll bar ค่ะ เราก็ติดเป็น roll bar ขายาวให้คุณลูกค้านะคะ เหล็กของเขาหนามากๆเลยนะคะ ตรงนี้ใช้งานได้จริงนะคะ มาชมด้านหลังกันเลย ส่วนด้านหลังค่ะ ไฟหน้าครอบ ไฟท้ายก็ต้องครอบนะคะ โคมไฟท้ายของเรานะคะ มีขนาดใหญ่นะคะ ถึงจะครอบไฟท้ายไปแล้วก็ไม่บังนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ติดเพิ่มค่ะกันชนหลังนะคะของ Outlander นะคะ ตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงตรงนี้เลยนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ ตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟ2ป้ายทะเบียนนะคะ ส่วนกระบะท้ายนะคะ น้องก็ติดเป็น ปลายดาบไปให้กับคุณลูกค้านะคะ เพื่อเพิ่มมิติไปให้กับตัวรถนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนไปชมภายในนะคะ เลยนะคะสำหรับภายในรุ่นหัวเดียว standard ของเรานะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ ภายในก็จะมาเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะฟอร์ดของเรานะคะ เป็นกระบะเจ้าเดียวเจ้าแรกนะคะ ที่ทำเป็นพวงมาลัยขึ้นมานะคะ แล้วก็ฟอร์ดของเรานะคะ มีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะสำหรับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะมีฟังก์ชันด้านหน้าคอนโซลก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาไปฝากคลิป และโปรโมชั่นด้านหน้ากันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น้องก็พาทุกคนนะคะ ได้ชมเจ้าตัวหัวเดี่ยว 4 Wheel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะน้องก็จะมีตั้งแต่ดอกเบี้ย 0% นะคะ ผ่อนน้อยนะคะ หรือว่าใช้เงินออกรถแค่เพียงหลักหมื่นพร้อมชุดแต่งแบบนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์โทรรายดีไว้ด้านล่างกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ รอติดตามด้วยนะคะว่าน้องจะเอาคลิปรุ่นไหนนะคะ มาให้กับคุณทุกคนได้ชมกันนะคะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ